สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎมาเจาะดวงความรักในเดือนกันยายนกันนะคะสำหรับดาวเจ้าเรือนคนรักเนี่ยคือดาวเสาร์หรือเลขเจ็ดนะคะซึ่งในเดือนนี้นะคะจะโคจรสัมพันธ์กับดาวหลายดวงเหมือนกันนะเหมือนมันมีเรื่องมีราวอยู่ดาวเสาร์เนี่ยเลขเจ็ดอยู่ในจุดมรณะอยู่นะคะก็คือถ้าพูดถึงคนรักเนี่ยอาจจะเป็นคนรักเก่านะคะที่เลิกลากันไปแล้วนะคะแล้วอาจจะกลับมาในช่วงนี้มีเหมือนเรื่องที่จะต้องมาคุยมาตกลงมาเคลียร์เรื่องเงินเงินทองทองอะค่ะบางทีเราเลิกลาจากคนรักไปเนาะแล้วมันอาจจะมีเรื่องของการฟ้องร้องเรื่องของการพูดคุยเรื่องการแบ่งสินสมรสเรื่องของภาระหน้าที่ต่างๆนานาอย่างเงี้ยค่ะเหมือนจะได้กลับมาคุยกันเรื่องเดิมๆอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็จะสัมพันธ์กับเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องของการติดต่อ ที่สัมพันธ์กับเงินเงินทองทองเนี่ยนะคะเป็นหลักนะเพราะว่าดาวเสาร์หรือเลขเจ็ดเนี่ยส่งกระแสมาถึงภพการเงินเนี่ยนะคะมากระตุ้นดาวคู่ธาตุมากระตุ้นดาวคู่สมพล ผลประโยชน์เก่าๆที่เคยคุยกันไว้เรื่องเงินน่ะที่ค้างกันไว้อะนะคะก็จะได้มาคุยมาเคลียร์สำหรับคนที่ไม่ได้มีคู่รักที่เลิกกันไปนะคะก็จะเป็นคู่รักปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่ในจุดมรณะ แปลว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องของความเจ็บป่วยได้หรือเขาสัมพันธ์กับความเจ็บความป่วยความตายนะอาจจะเป็น เรื่องของค่าใช้จ่ายค่าอยู่ค่ายานะค่าประกันเรื่องของเงินมรดกเหมือนต้องมีเรื่องต้องมาคุยต้องมาเคลียร์ต้องมาตกลงกันกับญาติพี่น้องหรือ ที่ต้องคุยกันกับเรานะคะเรื่องของแบบเอกสารเรื่องของแบบ ค่าใช้จ่ายค่าบินค่ายานะของคนคนป่วยคนเจ็บหรือแม้แต่ตัวคนรักเองที่มีเรื่องของโรคเก่าๆที่อาจจะกำเริบในช่วงนี้ด้วยเหมือนมันเป็นรายจ่ายเหมือนกันนะเนี่ยส่วนคนรักของบางคนที่คบกันอยู่แต่ว่าช่วงนี้อยู่ไกลกันนะคะเพราะว่าเขาอยู่ในจุดมรณะนะก็คืออาจจะอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศไปทำงานต่างที่นะคะเหมือนว่าช่วงเดือนนี้ก็จะมีการติดต่อมาเหมือนกันนะคะติดต่อมาคุยนะคะเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยแหละนะคะอาจจะมีการมาชวนก็ได้นะเออมาชวนให้เดินทางไปหาไหมหรือเขาอาจจะเดินทางมาหาหรือเป็นการติดต่อมันมันมีเรื่องของญาติพี่น้องด้วยอะเรื่องเงินเงินทองทองของญาติพี่น้องหรือของเพื่อนหรือพวกเงินค่านายหน้าอะไรพวกนี้ค่ะเอาเป็นว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะดาวจะเป็นรูปลักษณะเนี้ยนะคะเหมือนคนรักเราอะสัมพันธ์เรื่องเงินทองคนใกล้ชิดเราสัมพันธ์เรื่องเงินทองหมดเลยนะคะซึ่งเงินทองเนี้ยมันก็จะสัมพันธ์กับภพมรณะแหละนะคะของที่มันเสียไปแล้วนะคะของเรื่องของความเจ็บป่วยเรื่องของการเดินทางนะเรื่องของเงินมรดกสำหรับดวงในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะแต่มันจะเป็นช่วงประมาณสัปดาห์ที่สามแล้วนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยโคจรเดินเร็วนะเข้าสู่ภพพันธุพันธุเนี่ยก็คือบ้านครอบครัวทรัพย์สินนะคะ แล้วมันทำมุมถึงนะคะ ดาวเสาร์คือภพคู่ครองอะค่ะ เลขเจ็ดเลขสามเนี่ยทำมุมถึงกันเลยนะคะ เลยเหมือนตัวเริ่มต้นอะมาจากภพพันธุนะคะ แปลว่าคุณอาจจะได้แบบโชคลาภอะไรบางอย่างมาจากบ้านหรือทรัพย์สินของคุณน่ะ อย่างบางคนแบบขายที่ได้ขายบ้านได้ขายรถได้ มีคน เอ่อมาเช่าบ้านอะไรเงี้ย หรือเรื่องของครอบครัวเรื่องของการติดต่อพูดคุยอ่ะ มันเหมือนมันสำเร็จนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นเกษตรด้วยนะคะ แล้วก็ได้เกณฑ์ด้วย คือเหมือนภพพันธุเด่นมากๆ ถ้าเกิดไม่ใช่ทรัพย์สินก็จะเป็นเรื่องของครอบครัว มันเป็นเหมือนเรื่องความสุขความสำเร็จ ความสบายใจ อ่า เรื่องของครอบครัวดูแบบมีทิศทางแนวโน้มที่ดี อันนี้คือครอบครัวดีนะ แต่ทีเนี้ยไอ้มุมตรีโกณที่มันส่งอิทธิพลน่ะ หกกับเจ็ดเนี่ยนะคะ มันเป็นพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก แต่กลายเป็นว่าเอ้ยบ้านดีทรัพย์สินดีครอบครัวดี แต่ว่าคนรักเราหรือคู่ครองเราอ่ะ เขาไม่ได้แฮปปี้นะ เพราะว่าพระศุกร์กับพระเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูกันนะคะ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก เลยเหมือนพอครอบครัวดี บ้านดี แต่ทำไมคนรักถึงรู้สึกว่ามีความทุกข์ใจ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่านะคะ อย่างบางทีเขาอยู่ไกลอย่างเงี้ย สมมติตัวเขาไปอยู่มรณะ เขาอยู่ไกลมากนะคะ แล้วที่บ้านเนี่ยอาจจะมีการรวมตัวกันนะ มีการแบบ เอ่อ ดูบ้านคุยกันภายในครอบครัวรวมกลุ่ม อ่ะ เขามาไม่ได้ก็อาจจะเป็นความทุกข์อย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าบางทีได้โชคจากบ้านนะคะ คือ อ่า ซื้อบ้านซื้อรถได้ แต่ตัวเขาตกมรณะ เขาไม่ได้มีหุ้นส่วนหรือ หรือไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือเขาอาจจะต้องแบบขายบ้านเขาหรือเปล่า นะ ขายบ้านเขาเพื่อซื้อบ้านเรา ขายรถเขาเพื่อ เพื่อทำให้ครอบครัวเรามีความสุข อะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนตัวเขาอะ คนรักมีความทุกข์จากเรื่องของทรัพย์สิน เรื่องของของครอบครัวของเรา หรือบางทีเขาอาจจะแบบป่วยอยู่ตอนนี้ไม่ค่อยสบายนะคะ ใช้เงินใช้ทองมากมายนะคะ แต่ว่าช่วงเนี้ยมันก็มีเรื่องของแบบครอบครัวเข้ามาอีกอย่างเงี้ยค่ะ บางทีอาจจะแบบ เพิ่งได้บ้านใหม่รถใหม่ไหนจะภาระหนี้สินเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวอีก แล้วตัวเขาอาจจะไม่มีกำลังใช่ไหมคะ ป่วยไม่สบายหรืออาจจะช่วงเนี้ยไม่ค่อยมีงานไม่ค่อย work ตัวเขาเข้าสู่จุดจุดเสื่อมจุดมรณะจุดแบบดาวที่ถอยอีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เจอดาวคู่ศัตรูเยอะนะคะ เลยแบบค่อนข้างกังวลนะ เรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ครอบครัวดีแต่ตัวเองไม่มี power อะที่จะไปช่วยเหลือเกื้อกูลไปช่วยสนับสนุน หรือบางทีดีมากเขาก็จะรู้สึกว่าเขา เหมือนไร้ค่า มันเป็นดาวคู่ศัตรูอะนะ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ที่เขาแบบกังวล เพราะว่าตอนนี้งานเขาอาจจะไม่ดีก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เลขเจ็ดเนี่ยเจอเลขสามนี่ก็เป็นดาวคู่ศัตรูเหมือนกันนะคะ เลยเหมือนว่า เอ๊ะ สิ่งที่เขาทำช่วงเนี้ยมันอาจจะไม่ค่อย work นะ คุณก็อาจจะงานไม่ไม่ค่อยดี แล้วตัวเขาอ่ะก็แบบงานอาจจะไม่ดีด้วย แล้วก็สุขภาพไม่แข็งแรงด้วยอะไรอย่างเงี้ย เลยทำให้มันเหมือนมันมีแบบศัตรูอ่ะถึงคู่รักของเรา งานไม่ดีงานมีปัญหา ลูกค้ามีปัญหาบริวารอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเนี่ย แล้วตัวเขาก็มาอยู่ในจุดเสื่อม จุดมรณะ อยู่ไกลมาดูแลครอบครัวไม่ได้นะคะ อยู่ไกลแล้วไม่สบายป่วย ครอบครัวก็ไปดูแลเขาไม่ได้อะ หรือช่วงนี้แบบงานหายงานงานขาดงานไม่มี ลูกก็ยังมาแบบป่วยไม่สบายอะไรเงี้ยคือมันเหมือนตัวเขาแบบเออปัญหาเยอะเหมือนกันอันนี้น่าน่าน่าเห็นใจนะถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นคู่รักกันอยู่เนี่ยก็อาจจะต้องแบบคอยดูแลเขาเหมือนกันเพราะเหมือนช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปอ่ะเขาจะเจอดาวคู่ศัตรูเยอะนะเจ็ดเจอหกเจ็ดเจอสามเนี่ย ส่วนคนที่มีคู่รักที่เลิกลากันไปแล้วนะคะก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าโอ้โหช่วงนี้เขาโดนแบบเอ่อเรียกหนักเลยนะคะบางทีคุณอาจจะได้นะคะคุณอาจจะได้แบบบ้านได้รถนะจากแบบการตกลงพูดคุยกันที่เคลียร์กันเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องทรัพย์สินเนี่ย เหมือนว่าเอ้ยคุณจะได้หรือเปล่าแต่เขาอาจจะเป็นคนที่เสียนะเออมองว่าเขาเสียกว่าคุณส่วนสำหรับคนที่ยังโสดอะนะคะถ้าเกิดว่ามีแบบคนมาแบบจิขายขนมจีบเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบคนรักเก่าคนที่เคยรู้จักกันแต่เก่าก่อนก็ได้อาจจะเป็นแบบเพื่อนร่วมงานเก่าแล้วอยู่ดีมาปิ๊งกันเอ่อคนที่เคยเรียนด้วยกันอยู่ดีๆมาปิ๊งกันเหมือนช่วงครึ่งเดือนแรกอะโอเคนะเพราะว่าดาวมันทำมุมดีเหมือนกับได้มีการชักชวนมาเจอกันมาพูดคุยกันอาจจะไปท่องไปเที่ยวด้วยกันนะคะแต่ว่าช่วงครึ่งเดือนหลังอะเหมือนตัวภพปัตตนิเนี่ยนะคะเขาเจอปัญหาเยอะเขาอาจจะไม่อยู่นะคะอาจจะแบบไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของปัญหาครอบครัวของเขานะไม่อยู่เดินทางไกลอาจจะไม่ได้มาอยู่แบบ ดูแลเราใกล้ชิดเราเหมือนในช่วงครึ่งเดือนแรก
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนายประจำเดือนนี้ อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน อี พี อื่นๆค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ